เอาครับพี่น้อง4 โมงแรงมาก กันครับท่านรองคือเก่าพี่น้องเอ้ยคนมักเฮ็ดจังได คนมักนกก็สิมีแต่คลิปต่อนกเด้อพี่น้อง มากับท่านรองคือเก่าครับมื้อนี้ครับนี่ครับ สองคนนี่ละเพื่อนเขาจะว่ามานำ มีรุ่นแล้วครับเจ้าเพชรยังก่อน เจ้าเพชรไหมนี่นะครับเสียงคู่ใส่กันจนแล้วก็มิดแล้วครับ เดี๋ยวส่องกล้องเบิ่งเพื่อความมั่นใจครับ ไปแล้วครับพี่น้องคุณ ไปเบิ้งแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องแต้มแรกมาแล้วของท่านรองครับเจ้าเพชรใหม่ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกเจ้าเพชรใหม่ท่านรองมาแล้วสุดยอดครับประมาณ10 นาที ยกโป้นะครับ
ทางนี้ทางนี้
เอาเยี่ยมเยี่ยมครับ เอารุ่นแต้มต่อไปครับผม
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ หลังจากเจ้าเพชรไม่จัดไปแล้วก็เจ้าเพชรแสบงนะครับอยู่ต้น เสือกไงนะครับเดี๋ยวจะลงไปเอาครับจัดแล้วครับ เป็นนกไม้ครับเจ้าเพชรแสบงครับเป็นนกไม้นกที่ผม ต่อมาครับภูมิใจครับ ส่วน พอผู้ใหญ่ยังได้ดอนใกล้ๆพุ่นครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ เอานกลงมาเบิ่งน้ำกันครับ ครับอาจารย์ครับที่ดีอยู่นั่นแหละครับ เจ้าเพชรแสบงครับ ลงมาเบิ่งน้ำกัน ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ พาเอานกมาลงครับนกมันขันหลายครับ เจ้า เพชรแสบงครับเนี่ยครับเพชรแสบงครับเป็นนกไม้ของกับผมนะครับ จัดแต้มสองต่อจากเจ้าเพชรไม้ครับผม กระเจียวขึ้นนะครับพอนกมันยังขันอยู่ฝ้าวครับพี่น้อง อัดคลิป บ่ท่านครับฝ้าวหลาย เลย เอาช่วงนี้ก็ได้ครับผม ขออนุญาตพี่น้องด้วยความเคารพครับ พอผู้ใหญ่ก็ แยกไปใส่พูนครับหลังจาก ได้คลิปของ เจ้าเพชรไม้แล้วครับ นี่ครับ เจ้าเพชรแสบงจัดอีกแล้วครับนกไม้ของผมครับ แต้มสองของเจ้าเพชรแสบงครับงามอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับจะรีบเอาขึ้นครับพอดีมีนกปลาขันอยู่ใกล้ๆครับผม นี่ครับแต้มแรกครับผม ของเจ้าเพชรใหม่ขออนุญาตอาจารย์ ดูความเคารพทุกท่านครับ จะพอกันในคลิปไหมครับผม พอกันในคลิปถัดไปครับผม
ครับพี่น้องสรุปแต้มครับคำที่พากันเมื่อครับท่านล่องแปวนกอยู่ครับ เอาลงเบิดแล้วครับ ครับผมสรุปแต้มตอนกลับพี่น้องเด้อครับคนมักนกก็ยังสี่ละอดสาเบิงให้แน่ครับ แนวมัก
เหลือสองเท่า
วันนี้ท่านรองเอามา3 แต้มก็จัด
ครับผม
เอามา3 ต่อโอ้ยบ่ผิดเอามา3 ต่อนกฝึกครับได้2 แต้มครับ
ครับผม
เนี่ยท่านรองนายกนกหมานครับ เอา
เจ้าเพชร
คลิปหนึ่งที่เป็นอยู่ไกลกันใหญ่เพิ่นเป็นผู้เว้าครับ อันนี้เป็นคลิปสรุป นะครับ2 แต้มเหมือนเดิมเอาไปไว้ใส่นกได้คู่มือคู่มือ
ข้างใส่ซุ่มคือกัน
<laughs> <laughs> โพดโพ่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมกับท่านรองนายกไพฑูรย์ครับสวัสดีครับไปเอาเมื่อบาน
ทำละพี่น้อง
คำแล้ว
บ๊ายบายครับพี่น้องครับ